สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันหยุดเรามาเที่ยวน้ำตกกันค่ะ พี่มาเดลมาด้วย พี่ลีโอด้วย
เราพาบุญชินน้ำด้วยนะคะ
โอเค เราอยู่ที่ไหนครับพี่โอ อยู่ที่ไหนครับ
ที่น้ำตกค่ะ
ร้านอะไรนะแม่ อ๋อบ้านโอเคร้านอาหารสวนต้นโอเค เราไปดูบรรยากาศนะครับผม วันนี้สุดยอดเดี๋ยว ชูมา เดเด จินิขาว้าว น้ำตกต้น
ให้น้องเขาตั้ง
ได้ค่ะ
ให้
จินิกจ๋า
รั่วไปนี่
น้องโต๊ะกลางน้ำเลยไหมตรงนั้นเลยไหม
เห็นไหม
มีบรรยากาศนะครับ เล่นน้ำคลายร้อนกันวันนี้ เย้ จินิขา
ไม่รู้ตรงนี้ว่าแหละ
ได้เลยนี่โต๊ะของเรานะ ไป จินิกเล่นน้ำกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนเล่นน้ำกันนะครับ เปลี่ยนเพิดก่อนนะ โอเค เปลี่ยนเพิดก่อน โอเคค่ะ เปลี่ยนเพิดว่ายน้ำสำหรับจินิกนะ นี่ เพิดค่ะ
ยิ้มหน่อย
โอเค มาเล่นน้ำกันนะคะ โอเค you pay โอเค let's go let's go you say let's go
Go.
go โอเค go go ไปดูจินิกเล่นน้ำกันค่ะ bye bye ทุกคน จินิกขา bye bye everyone bye bye พี่โอ คนแรกเลยเหรอ สุดยอดเดิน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  เอาหลุดเหรอ จินิขาไม่จบจบไหม เย่ไหมเย่ เย่ เย่เย่ไหมเย่ไหมเย่ไหม again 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 เย่เย่ again ไม่จุ๋มไม่จุ๋ม เย่เย่ เย่เย่ โอเคโอเค ดึงดึง เย็นนะแต่อยากจะเล่นต่อเมื่อกี้ ไปให้แป๊บหนึ่งปากสั่นหมดแล้ว แต่สู้ สู้ไหมคะ โอเคไหมเอาบ๊ายบายคุณแม่จุ๋มบ๊ายบายคุณแม่จุ๋มบ๊ายบาย สมายคุณแม่จุ๋ม Yes you like this yes like this
แม่ทำให้ร้อน
โอเค พักยกก่อนนะ เดี๋ยวพักยก เติมอาหารเติมพลังก่อน จินิขาเป็นไงบ้าง อาคา จินิขา so cool โอเค so cool มาก่อนนะคะ เติมพลังก่อน เดี๋ยวไปเล่นน้ำมันต่อนะคะ โอเคค่ะ พี่โอพี่แต้วกินข้าวเยอะนะครับ ไม่ได้ข้าวเยอะนะคะ กินข้าวเยอะเอานั่งเลยค่ะพี่มาแต้ว กินค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกเหรอ
มาหม่ำนะหม่ำโชว์เพื่อนๆหน่อยมาหม่ำโชว์หน่อย
เอา
อ้าม
อร่อยไหม ยิ้มหวานยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานโชว์กล้องหน่อย ยิ้มหวานหวานในกล้องหน่อยลูก น้อง
มีสมายเหรอ
พ่อน้องเร็ว หันไปเร็วน้องจินิกจินิก ยิ้มหวาน เอาละ แม่นะ
Good girl นี่ eating show me มีคน มอง eating มอง อ่ะปิ้งพอจบปิ้งปิ้งอ่ะปิ้ง ปิ้ง
เอาพ่อ
Again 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 โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
เอาตักใหม่ค่ะน้องตักใหม่เลย
เอาใหม่ กินเองเลย
พักยกก่อนเดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อ
โอเค เก่งอย่างเดียว
อืม
โอ้โหคำเดียวมัม
โอ้ย รีบเหรอรีบไปเล่นน้ำเหรอ
รีบเล่นน้ำใช่ไหม ใช่ รีบเล่นน้ำนะ
ตัวไม่รีบเลย ไม่เป็นอาจารย์นึง
โอเคเรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านกันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการมาเที่ยวน้ำตกวันนี้นะครับผมสนุกไหมที่นี่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่กันนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันใหม่นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ ไป โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบ
บ๊าย
แล้วไปเจอกันใหม่
าย
บาย
กันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปเจอที่การสวนปูนค่ะ
โอเค เตเดมบ๊ายบาย
เดี๋ยว
<laughs> ไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ไม่เก็บตังค์เลย น้อง